สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน จิตเป็นนามธรรมหมายถึงสภาพรู้ คือรู้อารมณ์ต่างๆนั่นเอง เมื่อเราพอจะเข้าใจแล้วว่าปฏิสนธิจิต ภวังคจิต และจุติจิต คือจิตดวงเดียวกัน และเป็นจิตดั้งเดิมในแต่ละภพชาติ ที่สำคัญเป็นจิตประภัสสรด้วย แต่เมื่อมีกิเลสโคจรเข้ามา จึงทำให้ภวังคจิตนี้เศร้าหมอง มโนธาตุคือเครื่องดำรงอยู่ของมโนของจิต มโนธาตุเป็นผู้รู้ แต่รู้เฉยๆ ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น มโนธาตุก็คือภวังคจิตที่รู้อารมณ์เข้ามากระทบภวังค์ เมื่อกระแสภวังค์ขาด มโนธาตุก็จะเกิดขึ้นมาพิจารณาอารมณ์เหล่านั้นว่ามาจากทางทวารไหนในทวารหก จากนั้นวิญญาณฐิติสี่ก็จะเกิดขึ้นมารู้อารมณ์ต่างๆ เช่น ทวิปัญจวิญญาณ10และมโนวิญญาณธาตุเป็นต้น เป็นการเริ่มขึ้นวิถีจิตในการเสวยวิบากกรรม เป็นอเหตุกจิต ปราศจากเหตุทั้งหกนั่นเอง มโนธาตุหรือภวังคจิตนี้จะเป็นผู้เวียนว่ายในสังสารทุกข์ แสวงหาขันธ์ห้า เนื่องจากความไม่รู้หรืออวิชชาปรุงแต่งนั่นเอง จะมีในทั้ง 31 ภพภูมิ รวมทั้งอสัญญีพรหมและเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิด้วย วิญญาณธาตุคือเครื่องดำรงอยู่ของวิญญาณ ได้แก่วิญญาณขันธ์ เช่น วิญญาณทิฏฐิสี่ มโนวิญญาณธาตุเป็นต้น วิญญาณธาตุที่มีขึ้นในแต่ละภพชาติจะแตกต่างกันไปตามกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ที่มาปรุงแต่งจุติจิต วิญญาณขันธ์ที่รู้อารมณ์ทั้งสามนี้จะนำเอาอารมณ์เข้ามาปรุงแต่งจุติจิตนั่นเองในปฏิสนธิกาล จึงเกิดเป็นปฏิสนธิจิตเข้ากับปฏิสนธิวิญญาณและกัมมชรูปเข้าด้วยกัน ได้กายสามคือ กายธรรมหรือปฏิสนธิจิต กายนามหรือวิญญาณธาตุ และกายรูปหรือกรรมชรูปนั่นเอง จุติจิตภวังคจิตเป็นจิตประภัสสรรู้เฉยๆไม่มีการปรุงแต่งจะกลายเป็นปฏิสนธิจิต กรรมวิญญาณเป็นผู้รู้อารมณ์จากกรรมกรรมนิมิต และคตินิมิต จึงนำเอาอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาปรุงแต่งจุติจิตภวังคจิต กรรมวิญญาณจะปฏิสนธิเข้ากับปฏิสนธิจิตเป็นวิญญาณธาตุ ส่วนกรรมชรูปเป็นอัพยากฤตธรรม ไม่มีการรู้อารมณ์ใดๆทั้งสิ้น เกิดขึ้นมาจากกรรมปรุงแต่งเอามหาภูตรูปสี่ขึ้นมาประชุมรวมกันเป็นกรรมชรูปเช่นภาวะรูป ชีวิตรูปหทัยรูปเป็นต้น ซึ่งกรรมชรูปจะเป็นรูปที่เกิดจากกรรมนั่นเอง วิญญาณธาตุจะมีใน29ภพภูมิยกเว้นอสัญญีพรหมที่มีเพียงปฏิสนธิจิตหรือภวังคจิตเข้ากับกรรมชรูปเท่านั้น เมื่อปฏิสนธิจิตเข้ากับกรรมชรูปแล้วก็เข้าสู่ภวังคจิตและสงบระงับอยู่ตลอดเวลา500มหากัป จึงเกิดจุติจิตขึ้นมาเคลื่อนย้ายภพชาติจะไม่มีวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุและวิญญาณทิฏฐิสี่จึงไม่มีการรับอารมณ์เข้ามาปรุงแต่งภวังคจิต สำหรับเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมินั้นจะมีปฏิสนธิจิตภวังคจิตเท่านั้นส่วนกรรมชรูปไม่มีวิญญาณธาตุจะว่ามีก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่เนื่องจากละเอียดมากประณีตมาก สำหรับในอรูปภูมิอีก3ภูมินั้นจะมีปฏิสนธิจิตเข้ากับวิญญาณธาตุเท่านั้นไม่มีกรรมชรูปแต่อย่างใด มโนวิญญาณธาตุเป็นตัวรู้อารมณ์ของมนายตนะหรืออายตนะที่6หรือภวังคจิตนั่นเองรับรู้ธรรมารมณ์แล้วเข้าสู่ภวังคจิตผ่านทางมโนทวารที่ตั้งอยู่ในภวังคจิต นามรูปก็คือขันธ์ห้านั่นเองวิญญาณขันธ์จะเข้าไปตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่เรียกว่าวิญญาณทิฏฐิสี่ เป็นตัวรับรู้อารมณ์จากขันธ์ทั้งสี่แล้วตกทอดอารมณ์ให้กับมโนวิญญาณ นำเอาอารมณ์ต่างๆเข้าสู่ภวังคจิตผ่านทางมโนทวาร สลายตนะก็คืออายตนะหกที่มีวิญญาณขันธ์ตั้งอยู่แล้วนั่นเอง เมื่อกระทบกับอายตนะภายนอกหกจึงเกิดผัสสะหกขึ้นมา